ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็สิมาอัปเดตนะครับโคกหนองนา ห้องนี้นะครับขุดไปประมาณ3 เดือนนะครับ เกิดอิหยังขึ้นแน่นะครับผม ตอนนี้น้ำ สานี่นะครับก็เต็มอยู่นะครับ สานี่เต็มเลย มีเขานะครับเขาที่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ บ่ทันได้ มีความเปลี่ยนแปลงหลายนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ3 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าค่อยๆซื้อต้นไม้มาปลูกนะครับ อันนี้จุดแรกเนาะที่ขุด แต่การปลูกต้นไม้นะครับค่อยๆปลูกไป รอบๆสระ รอบๆสระนะครับเพราะว่าเวลาเรา รดน้ำก็จะได้ ใส่ เรือรดนะครับ ย่างรดตาม ขอบ สระไปเลยนะครับบ่ต้อง ไปตักน้ำแล้วก็ย่างไปรดไกลๆนะครับ สิได้ ประหยัดแรงครับ ประหยัดแรงนะครับผม จุดนู่นครับจะเป็นจุดกระท่อมนะครับ เป็นเกาะเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งมันนั้นกันเป็นจุดแรกที่ดูแลนะครับสิปลูกกล้วย รอบเกาะเลยแล้วก็มีต้นมะพร้าวนะครับผม นะครับ จุดนี้ก็ เป็นต้นไม้เล็กๆน้อยๆต้นมะขามเทศต่างๆนะครับ ต้นน้อยๆครับ ต้นบ่หลายก็เริ่มจาก ต้นไม้ต้นน้อยๆก่อนนะครับ เพราะเป็นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลมแห้งครับตอนนี้ครับอันนี้สระคลองใส่ไก่นะครับ มันนี้ก็จะปลูกทยอยปลูกต้นไม้ละ เพราะว่าจุดเริ่มต้นนี่ดีก็เริ่มจาก สระ ลูกนั่นนะครับเพราะว่า เอาดูแลมันนั้นให้มันติดก่อนเอากล้วยมันติดก่อนแล้วก็ต้นไม้ที่ลงเนี่ยให้มันติดก่อน ติดแล้วเนี่ยค่อยๆทยอยมาสานี่นะครับ แล้วก็ไปสานี่ เรื่อยๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ครับเพิ่งว่ามันสิเติบโตเป็นไง นะครับตามกำลังแรงกายเฮานะครับ บ่ได้ไป จ้างแรงงานมาแต่ไสนะครับเพราะว่าค่อยๆไป ค่อยๆดูแลไปนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งสระลูกพุ่นครับ เป็นยังไงแน่นะครับ ครับนี่นะครับเป็นจุดแรกเลยเป็นสระแรกนะครับที่เริ่มต้นปลูกต้นไม้นะครับล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบเลยนะครับ อาจจะมีต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับผม สระลูกนี้จะเป็นทรงมะขามเทศนะครับผมรอบรอบ พื้นดินตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับผมอันนี้รอบสระ น้ำก็จะรอบมากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้มีต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวต้นกล้วย เดี๋ยวเฮายางไปนะครับ ระยะเวลาตอนนี้นะครับผ่านมา3 เดือนครับค่อยๆเฮ็ดนะครับ ค่อยๆปลูกตามกำลังกายนะครับกำลังแรง นะครับ มาประมาณสัปดาห์ละครั้ง2 ครั้งนะครับผม อาจจะมีต้นบักฮุ่ง ต้นยางนานะครับ ต้นกล้วย รอบๆเลยนะครับก็ต้นมะพร้าว แถวยางเบิ้งครับ นี่นะครับน้ำก็เต็ม ตะพักบางนี้นะครับ นี่ต้นบักพร้าว ใส่เวลาอยู่เนาะ นี่ต้นกล้วยครับ ก็สิมี พืชผัก ต่างๆมาแซม ต้นกล้วยนะครับยางนา ผักชะอม นี่ครับ อันนี้ก็ ทยอยปลูก หลังจากสระลูกนี้นะครับ รอบๆเนี่ย ต้นไม้ติดแล้วนะครับ ค่อยไปกระจายไปหม่องอื่นนะครับ ค่อยๆไปนะครับ วันนี้ อย่างย่างเบิ้งเนาะ ต้นกล้วยครับก็เริ่มติดแล้วได้ครับ สระลูกนี่ติดหมดแล้วนะ จากที่ดู นี่ต้นกล้วยครับ ยางนา ต้นกล้วยยางนาสลับกันเนี่ยครับ ก็เป็นร้อยกว่าต้นแล้วนะยางนา ต้นมะพร้าวก็20กว่าต้น นะครับ นี่ครับรอบๆเลย สาลูกนี่เป็นลูกแรกที่ปลูก ต้นไม้ก้อนนะครับ อากาศใส่เรือรดน้ำครับค่อยๆรดย่างรดไป นะครับได้บริหาร จัดการได้สะดวกนะครับ ในการรดน้ำ นี่นะครับ ข้างเทิงก็เป็นกระท่อมอยู่ หม้องนี้ติดแล้วเนี่ยค่อย กระจายไปปลูกต้นไม้ด้านข้าง สระลูกนี้นะครับ ต่อไป แล้วก็ ของใส่ไก่ อันนี้นะครับค่อยๆปลูก ไม่ได้รีบครับผมตามกำลัง ทุนนะครับแล้วก็กำลังกาย ค่อยๆไปครับผม ประมาณนี้ผ่านมา3 เดือนนะครับ บ่ค่อยหวือหวา ปานใดเนาะค่อยๆเกิดครับอันนี้ก็ ต้นกล้วยกับบัดท่านนี้ใหญ่ปานใด ต้นน้อยๆอยู่ ประมาณนี้ครับน้ำก็ ถือว่าบ่ได้ลดปานใดเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ น้ำจากน้ำฝนอย่างเดียวนะครับบ่ได้ ใส่ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์อย่าง นะครับ ต้นกล้วยก็เกิดไปละ อันนี้เป็นเกาะนะครับ ตรง slope ต่างๆเนี่ยก็สีคลุมฟางครับอันดับแรกเลยนะครับ แล้วเอาเข่าว่าน เข่ากับมีล้อมแหลมนะครับเกิดขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าถือว่าไม่ได้เสียหายมากนะครับ ใน ดิน สไลด์ลงมาพวกนี้บ่ค่อยเสียหาย ถือว่ารับได้ครับผมนิดๆน้อยๆนะครับเป็นบางจุดเท่านั้นเอง นะครับ ประมาณนี้ครับ คอยเบิ่งว่าหลายๆ เดือนต่อไปสิมีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่บ่เนาะ โอเคครับผม